แท็บ member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณ คุณพจน์พิสนภู คุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณสิทธิโชค คุณแบ็คแคสไลเดอร์ คุณสัสินิพา คุณแวมไพร์เอ็กคุณปกป้อง คุณสุทธิพงศ์คุณอนาวิน คุณนภัสและคุณสายฟรี V8 มากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับในคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมาครับกับการจัด deck นะครับผมก็จะเป็นซีรีส์ของการจัด deck ยาวๆเลยนะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่ามันยาวนะครับ แล้วเราลงแค่วันละคลิปนะ ใครที่รอ deck ไหนมีทุก deck ที่อยู่ในตู้ใหม่นะครับ ซึ่งมันทยอยลงทีละคลิปไม่ต้องรีบเร่งกันนะ ใจเย็นๆนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ถาม deck เก่าๆ deck ที่เคยออกมาแล้วหรือน้องๆเพิ่งมาเล่นนะครับ อยากรู้ว่า deck ไหนอะไรใส่ประมาณยังไงนะครับรบกวนไปดูคลิปเก่าๆในช่องเรานะครับ มันจะมี playlist อยู่แล้วว่า Vanguard Zero Deck Profile เข้าไปดูตรงนั้นได้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ซีรีส์ deck profile ในรอบนี้ก็คือมันจะยาวนะ มันมีทั้งหมดรวมๆกันประมาณ 8 คลิปนะครับ โดยเราขอเริ่มที่อันนี้ก่อนเลยครับ อันนี้อวยส่วนตัวแล้วก็อยากจะ represent ตัวนี้ deck นี้มากนะครับ ในวันนี้ก็คือ Gold Paladin นั่นเองนะครับนะ Gold Paladin นะครับ รอบนี้ออกมาครับ ยังอยู่ในสายของ Liberator อยู่ แล้วก็มี sub สายลงไปอีก ซึ่ง sub สายของ Liberator รอบนี้มีชื่อเสียงมากเท่าๆกับสาย Liberator เลยก็ได้ ก็คือสาย Blue Flame นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ Blue Flame มันคือ Liberator นะ แต่ว่าไอ้คำว่า Blue Flame อ่ะมันคือชื่อของตัวหลักที่มันเป็น sub สายกันออกมาอีกทีนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมตัวเริ่มเราใส่ตัวเริ่มของตัวกระต่าย ถามว่าทำไมถึงใส่ตัวเริ่มของตัวกระต่าย คือการ์ดจริงอ่ะเราไม่ได้ใส่ตัวเริ่มตัวนี้เล่นอยู่แล้ว เราจะใส่เป็นตัวทำเป็ดนะครับเพื่อปั๊มพลัง แต่ว่า ในส่วนของในเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องมีพลังเยอะ มันแค่ตีไปก็พอ ตัวกระต่ายเลยตอบโจทย์ครับ เพราะว่ากระต่ายในการ์ดจริงมันออกมาแล้ว rest แต่ว่ากระต่ายใน Van Zero ออกมาแล้วมันไม่จำเป็นต้อง rest ก็คือมันเอามาตีต่อได้ เปิดได้ต้อง3ใบนะครับ เน้นเอามาเปิดตัวมา call เล่นแต่มากกว่านะครับผม มาที่เกรด1ครับ โซลอนครับ4แล้วก็ตัวหงาย dam บัตเตอร์เบดนะครับ3ที่เทคเหมือนโดลีนนะครับ แล้วก็มีโจเซฟ2ตัวแล้วก็ PG 4คือถามหลายๆคนถามว่าทำไมถึงใส่โซลอนหนาขนาดนี้นะครับ คือตัว deck มันอ่ะวิธีการเล่นตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ามันยังอยู่ในช่วงของ Blue Flame แรกคือยุคของ Permanent Core นะครับ คือ deck มันจะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะ มันคือ deck Gold Paladin สาย Liberator sub สายคือ Blue Flame sub สายลงไปกว่านั้นอีกในยุคของมันก็คือ Permanent Core ซึ่งยุคมันจะมี 2 ยุค มันจะเป็นแบ่งเป็นยุค Permanent Core กับ Permanent Gear นะครับ แต่ตอนนี้มันคือออกแค่ในส่วนของ Permanent Core มานั่นเอง ตัว Permanent Core เองอ่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเยอะมากไม่ได้นะครับนะ ตัว deck เราเลยบิวให้เป็นประมาณว่าเปิดนะครับ แล้วก็ นำโซลอนเนี่ย ถ้าเจอโซลอนก็โซลอนเนี่ยมาวนของ คือถ้าเปิดมาปุ๊บมันเป็นเกรด3เกรด3เป็นโซลอนให้หยิบโซลอนออกมาเลย เอามาวนของเพื่อที่จะ ทำให้ตัว deck อะเหลือกองอยู่ข้างล่างเป็น trigger เยอะๆนะครับนะแล้วเวลา Legion ก็เก็บ trigger เข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะเหลือแต่พวก trigger อะไรอย่างเงี้ยเยอะๆนะครับโซลอนเนี่ยช่วยได้เยอะเลย ต่อมาก็เป็นตัวหงาย dam อันนี้เอามาหงาย dam เล่นคู่กับบัตเตอร์เบดนะครับโดยพื้นที่ของ deck เนี่ยและรูปแบบการเล่นเนี่ยมันเอื้ออำนวยให้กับการเล่นของบัตเตอร์เบดแล้วก็โจเซฟนี่เอามาจั่วเฉยๆครับ บางคนอาจจะใส่เป็นซิลเวอร์แฟงวิทนะครับแต่ก็ ส่วนตัวที่ไม่อยากใส่ซิลเวอร์แฟงวิทเพราะว่าซิลเวอร์แฟงวิทไม่ติด Liberator นะครับมันลงมา soul 2จั่วได้เลยจริง สามารถ soul blast ได้เร็วจริง แต่มันไม่ติด Liberator นะครับพอมันไม่ติด Liberator เนี่ยมันก็ไม่สามารถถูก call ด้วยอาโกเวลนะครับหรือตัวอื่นที่มันสามารถ call ได้นะครับก็เลยอ่ะโอเคเป็นโจเซฟก็ได้นะครับนะแต่ว่าสำหรับโจเซฟเนี่ยถ้าใครไม่อยากใส่โซลอนเต็ม จะใส่โจเซฟ3โซลอน3ก็ได้เช่นกัน PG Liber ก็ใส่เป็น PG รู้อยู่แล้ว เกรด2ก็จะมีอาโกเวลครับ อาโกเวลมันจะมี สักเหมือนบัตเตอร์เบสซิกเกอร์นิดนึงตรงที่ว่า ตัวมันเป็น mage ตัวเดียวที่มี head 2ตัวที่มีตัว main อยู่ 2 ตัวนะครับ คือเพอร์ซิวาลกับเพอร์มิเนนต์แกมันจะใช้ mage ร่วมกันนะครับ เราก็เลยมีอาโกเวลต้องใส่ 4 นะครับ มันเลยมีที่เหลืออยู่ แล้วก็จะมีตัวเกรด2อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ซึ่งถ้า van เข้าสู่สภาพ Legion นะครับ มัน counter blast 1เปิด 4 call นะครับนะเปิด 4 และ call 1ใบ ตัวนี้ก็ไว้เติมสนามได้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็เอามาลุ้นเอาว่าจะได้อะไร ต่อมาก็บัตเตอร์เบดครับ Liberator นะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเป็นการ์ดจริงเราจะไม่ใส่บัตเตอร์เบด Liberator นะ เราจะใส่เป็นอย่างอื่นแทนเป็นตัวตี 12 หรือเป็นอย่างอื่นแทน แต่ทีเนี้ย ตัวของแกนสล็อตเซนิตอ่ะ มันถูกเปลี่ยนเทคให้มันเล่นกับบัตเตอร์เบดได้ตรงที่ว่ามันถ้าแกนสล็อตเซนิตถูก call จากกองเนี่ย ลงช่อง rear guard ปุ๊บ มันจะสลับตัวมันกลายเป็นบัตเตอร์เบดได้ ทีเนี้ยมันก็เลยจะว่ามันก็เลยเอามาเล่น combo กันได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราใส่ เอสการ์ดไว้ 2 ใบ ซึ่งเอสการ์ดเนี่ย เวลาตี counter blast 1เปิด top deck call ได้ แต่หลายๆคนน่ะอาจจะไปใส่ตัวทำเป็ดก็ได้ แต่ถามว่าพี่ทำไมถึง ใส่เอสการ์ดแทนทำเป็ดนะครับ ก็คือว่าเอสการ์ดอ่ะมันมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่ามันสามารถเติมสนามในช่วง Battle Phase ได้ แต่ถ้าเป็นตัวในส่วนของ ตัวของทำเป็ดอ่ะมันไม่ได้นะครับ มันเหมือนมันเป็นการเติมในช่วง main phase แทน ซึ่งเราต้องการทำให้ได้ wave เยอะ ถ้าทำให้ได้ wave เยอะเอสการ์ดอ่ะเหมาะสมกว่าตัวของทำเป็ดนะครับ แต่ทำเป็ดอ่ะมันคือทำได้ง่ายกว่าก็จริงนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วกันไปชั่งน้ำหนักกันเอาเอง สุดท้ายเกรด3ก็จะมีเพอร์ซิวาล4ครับ Permanent แก4ไอ้ Permanent Core 4 Permanent แกไม่ออกขอไปเพอร์ซิวาล4 Core 4แกนสล็อตเซนิต4ครับ และตัวสุดท้ายไปเลือกเอามันใส่ได้หลายตัว แต่หลักๆก็จะมีคนใส่อยู่2ตัวคือกามอกับ ตัวของอัลเฟดตู้เย็นนะครับ ขอพูดในเศษตัวที่เหลือก่อน คือตอนนี้หลายๆคนก็บอกพี่ทำไมไม่ใส่ตู้เย็นล่ะเดี๋ยว ก็โดนล็อกหรอกอะไรอย่างเงี้ย คือลิงก์ที่มันล็อกได้ดีตอนนี้ยังไม่มาครับ กูไม่กลัว นะครับ แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่มันจะเจอบ่อยก็คือ deck ยิงชาโดยิงได้คังเอโร่ยิงได้นารุยิงได้โกพาริเนนก็ยิงได้ ใส่ กามอดีกว่า เพราะกามอ turn ที่มัน ride มา มันติด มันจะทำให้เกิดสภาวะ protect ใส่ rear guard ทุกตัวทำให้ถูกยิงแล้วไม่ตายนะครับ กามอเลยได้เปรียบกว่าใน patch นี้ patch หน้ามาแล้วค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเป็นยังไง โอเค ที่เหลือก็จะเป็นพวกเพอร์เป็นแกนสล็อตอันนี้บอกแล้วว่าแกนสล็อตเล่นกับบัตเตอร์เบดนะครับ มันก็จะเป็นพ่วงกันเป็นแกนสล็อตบัตเตอร์เบดไอเซตตัวหงาย dam ก็จะเล่นพ่วงกัน แล้วก็จะมีเพอร์ซิวาลครับเพอร์ซิวาลเนี่ยเอาไว้เรียกตัวตัวเต็มสนามโคตรง่าย คือถ้าเราแบบมี van เป็นเพอร์ซิวาลอ่ะแล้วมีอีตัวเนี้ยนะครับอยู่ใน rear แค่ตัวเดียวอ่ะเวลา Legion ปุ๊บอะ turn นั้นอ่ะ counter blast 1อ่ะได้ rear 2ตัวเลยเท่ากับว่าได้ง่ายๆออกมาเลยนะครับแล้วก็ Prominence Care เป็นท่าไว้กดกลางเกมได้นะครับแต่ Prominence Care บอกก็บอกเลยว่ายังไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่ามันบอกว่า van Legion ปุ๊บต้อง call ตัวที่ชื่อเหมือน van ก็คือมีแค่ตัวมันเอง ต้องเปิดเจอตัวมันเอง หรือต้องเปิดเจออาโกเวลเท่านั้นนะครับเทคที่เขาใช้จริงๆก็มี text แค่ sac นะครับเอาไว้ sac Counter blast 1 retire ริเบอร์ใบหนึ่งเปิด4 call 1ที่ติดริเบอร์แค่นั้นเอง เพื่อให้เป็นการ เรียก ไปให้เป็นการเจออาโกเวลแล้วก็มีโอกาสติดคิแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรมาก โอเค วิธีการเล่นก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เดี๋ยวเราปลายคลิปเนี่ยคลิปนี้จะยาวนิดนึงนะปลายคลิปเราจะพูดถึงกับการ์ดจริงว่ามันแตกต่างกันยังไงด้วยนะครับอ่ะวิธีการเล่นพอ ride ลงมาครับก็เล่นทั่วไปนะครับนะขึ้นเกรด2ได้ตัวที่แนะนำว่า ride เป็นเกรด2ก็คือเอสการ์ดนะครับถ้าเอสการ์ดไม่ขึ้นก็แนะนำว่าให้ ride เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับไม่ค่อยแนะนำให้ ride อาโกเวลกับบัตเตอร์เบดเท่าไหร่นะครับบัตเตอร์เบดมันมีหน้าที่ไว้หงาย dam ให้เราดีอยู่แล้ว แล้วก็ตัวอาโกเวลเอง บางที deck มัน soul blast ช้า เดี๋ยวอาโกเวลจะไปตันอยู่ใน deck แล้วไม่มีให้ใช้นะแล้วก็อาโกเวลจำเป็นกับ การใช้ deck ของมันมากพอสมควรนะครับ ก็เป็นเอสการ์ดเลยนี่ก็ได้ครับนะแล้วก็พอขึ้นเกรด2นะครับอย่างที่บอกคือตีปุ๊บทีเนี้ยก่อนจะตีให้วางถ้าเรามีเกรด1เหลือๆอยู่บนมือนะครับหรือว่าจะเป็นตัวอะไรก็ได้อาจสมมติเป็นตัวหงาย dam ตัวนี้ก็ได้นะครับเอาไปวางไว้ที่ช่อง rear guard ข้างหลัง โดยที่ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องวาง rear เลย ถ้าเขาไม่มีตัวลงมาเสพตั้งแต่ต้นเกมอ่ะให้วาง van ตี van ลงไปตรงๆเลย ก็เอา van เราครับ boost ตีไปเลยพอ boost ตีเสร็จปุ๊บให้ใช้เทคกระต่ายครับ counter blast 1เปิด3 call 1อ่ะพอเปิด3 call 1เนี่ยถ้าเจอบัตเตอร์เบดก็ไปลงหน้าตัวนี้เลยนะครับมันก็ได้หงาย dam ด้วยแล้วก็ตีต่อได้คือมันเป็น 16 จริงๆ ถ้าเราได้ trigger โยนให้มันได้ถึง 21 ใน turn เลยนะครับนะแล้วก็ถ้าสมมติว่าหงาย dam คืนมา แล้วเรามีแบบตัวที่ตีเป็นเอสการ์ดด้วยอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้เทคต่อเนื่องได้โดยใช้เอสการ์ดเป่าเรียกออกมาอีกตัวได้ อีกตัวนึงอาจจะตีไม่เข้า อาจจะเอาแบบมาดักไว้ก่อนมาลงสนามไว้ก่อนมา intercept หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับนะซึ่งมันจะเรียกพวกได้ค่อนข้างง่ายครับ turn เดียวมี counter blast เดียวอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเป็น combo เมื่อกี้ก็คือได้มา 2 ตัว 3 ตัวสบายๆโดยการใช้ counter blast เดียวข้ามความหงายความหงายอยู่อย่างนั้นนะครับ ทีนี้ พอขึ้นเกรด3ครับต้นเกมถ้าแนะนำจริงๆ อยากให้แนะนำเป็นเพอร์ซิวาลยืนก่อนนะครับเกรด2อาโกเวลลงไปได้ครับลงไปเลยแล้ว counter blast ปุ๊บแล้วก็เปิดตัวมาช่วยกัน ถ้าเจอถามว่าถ้าเปิดมาเจออะไรจะดีที่สุดนะครับ เจอเกรด2ก็เกรด2ออกมากันนะครับแต่ถ้าไม่เจอเกรด2เนี่ยก็ถ้าเจอโซลอนให้เอาโซลอนออกมาเลยหรือถ้าจริงๆถ้าเจอโจเซฟก็ให้เอาโจเซฟออกมาเพราะโจเซฟมันทำจั่วได้นะครับแต่ถ้าโซลอนเนี่ยออกมาปุ๊บแล้วยังไม่ใช่เราก็เอาโซลอนเข้า soul แล้วก็หาเปิดหา3ใบ3ใบไปเรื่อยๆนะครับ deck มันก็จะน้อยลงไปนิดนึงแต่ว่า deck มันก็ถือว่าจะแบบเหลือของที่จำเป็นต้องใช้จริงๆแหละนะครับเพราะว่าเราเปิดดูแล้วเราก็เสียบเปิดดูแล้วก็เสียบเข้าไปเรื่อยๆทีเนี้ยต้นเกมพอเรา Legion ได้ก็ยืนเป็นเพอร์ซิวาลครับมีเกรด2อย่างที่บอกไปตอนเมื่อกี้ว่าก็เรียกออกมาตัวมาเต็มสนามได้ง่ายๆนะครับนะแล้วก็ตีไปคือตัว deck มันจริงๆอะ concept deck ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่า Prominence แกงไม่ออกมันก็กลายเป็นว่าตีแล้วก็ โจมตีไปแล้วก็แค่เรียกตัวเพิ่มให้มันเต็มสนามเร็วๆแล้วก็โจมตีไปแค่นั้นเองแล้วพอถึงกลางเกมนะครับนะถือว่า turn ต่อไป turn ที่4 turn ที่5อย่างเงี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนเป็น Prominence Core ได้นะครับถ้าเรามีบนมือนะเอา Prominence Core ride ลงมาแล้วก็ Legion แล้วก็กินแล้วก็พยายามหาตัวเปิดหาตัวที่จะลงให้เจอโชคดีเจอตัวชื่อเหมือนแวนติดคีบวก 3,000 แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะครับหรือถ้ากดไปจนปลายเกม ใช้แกนสล็อตนะครับเป็นแวนก็ได้นะครับตามทำ4 wave turn เดียวฝั่งตรงข้ามมือแตกเหมือนกันนะแล้วก็ ถ้าโดนเผาหมดหรือเผาหนักมีกามอบนมือสามารถ ride กามอได้ counter blast limit break 4 counter blast 2เรียกออแมปนะครับเรียกออเรียนะครับนะก็ถือว่าใช้ได้หมดนะครับสำหรับ trigger นะครับเราใส่เป็นคี4ดอ5 heal 4คือไม่อยากใส่ดอ9เพราะว่าเหตุผลหนึ่งเลยแม่งเต็มสนามเร็วมากแต่ว่าถามว่าเล่นแล้วมีสุญญากาศไหมมีสุญญากาศนะเพราะว่าบางที counter blast หมดบางที มือขึ้นห่วยมากๆอย่างเงี้ย deck มันจะสุญญากาศแต่ว่าถ้ากดขึ้นไปได้อย่างเงี้ยนะครับด้วยมันก็ควรจะใส่นะครับจริงๆมันควรใส่ critical 4ใบนะครับอยู่แล้วเพราะว่าตัว deck มันอ่ะมันแทบไม่มีอะไรเลยมันจะเรียกพวกแล้วก็ตีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับนะถ้าสังเกตดีๆก็จะไม่มีอะไรจริงๆนะจะมีแค่เรียกพวกเรียกพวกเรียกพวกมียิงนิดหน่อยก็เรียกพวกนะครับแล้วก็ กว่าจะได้กด call อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ 100% ที่ว่ามันจะโดนคีโอเคประมาณนี้ครับนะ deck นี้ต่างจาก deck แห่งความเป็นจริงมากไหมต่างครับต่างตรงที่ว่า deck แห่งความเป็นจริงอ่ะเวลาเขาจะป้องกันหรือจะโจมตีกันอ่ะเขาจะวัดกันที่พลังหรือการ์ดที่ป้องกันจากมือถูกไหม แต่ว่า Vanguard Zero มันวัดกันที่ตัว intercept ซึ่งพอมันเป็นอย่างเงี้ย ตัวที่ตกงานไปเลยอ่ะมีแน่นอน1ทำเป็ดที่เป็นตัวเริ่มยัด soul บวก 3,000 ตกงานแน่นอนเราไม่รู้จะปั๊มพลังทำไมแล้วไม่มีเหตุผลในการให้เรานั่งลำใน turn ละ2ก็คือบูโน่ครับที่บวก 3,000 ในตัว rear เอามา boost แรงๆมันก็ไม่จำเป็นเพราะเราไม่จำเป็นต้องปั๊มพลังเหมือนเดิมเหตุผลเดียวกันเลยตัวที่ใช้ จริงๆการ์ดจริงก็ใส่แค่ในยุค Permanent Core ก็ใส่แค่ Percival กับ Core อย่างละ4 4แต่พอมาเป็นอันเนี้ยแกนสล็อตเปลี่ยนเทคก็ใส่แกนสล็อตขึ้นมานะครับ cap ของการใส่การ์ดมันไม่เท่ากันด้วยแหละ เราก็ใส่แกนสล็อตมาเพื่อเล่นกับอัตเตอร์เบดเอาบัตเตอร์เบดมาช่วยหงาย dam และจริงๆมันจะมีบล็อก 14 อ่ะของ Vanguard ของจริงอ่ะมันจะมีตัวของ Gold Paladin ที่ไม่ติดชื่ออะไรเลย มันจะเป็นตัว soul blast 2หงาย dam 2นะครับ ตัวนั้นไม่ถูกออกใน Vanguard Zero พอไม่ถูกออกเสร็จปุ๊บทำให้ Gold Paladin ใน Vanguard Zero ค่อนข้างขาด dam พอสมควร มีการขาด dam บ้างพอสมควรถามว่ามันหงาย dam ได้เรื่อยๆไหมใช่มันหงาย dam ได้เรื่อยๆแต่มันก็มี feel ในการที่แบบเฮ้ย dam ไม่พอว่ะอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาเพราะว่าการ์ดจริงอ่ะไอตัวนั้นมันจะเป็นตัวช่วยหงาย dam ให้เรานะครับมันจะเป็นตัวช่วยแบบเอ้ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งลงมา soul blast 2อ่ะมีตัวเติมหลุมทำให้ regen ได้เร็วแล้วก็มีตัวช่วยหงาย dam อะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆนั่นเองโอเคส่วนตัวก็คิดว่าเป็น deck หนึ่งครับที่เล่นสนุกในช่วงนี้นะแล้วก็เป็น deck ที่ชอบ art สวยมากนะครับอย่างเวลากดอาโกเวลหรือกดเพอร์ซิวาอย่างเงี้ยก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นพระจันทร์สีฟ้าเลยแล้วก็จะโยนตัวลงมาซึ่งค่อนข้างสวยเลยทีเดียวโอเคก็ประมาณนี้ครับนะยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆจากช่องเรานะครับเราลงคลิปทุกวันตอน5โมงอยากสนับสนุนคอนเทนต์ของช่องเราหรือสนับสนุนช่องเราสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ครับเพียงเดือน35 บาทนะผมฝากร้านด้วยครับ TRAP Shop นะครับสนใจสินค้าเกี่ยวกับ Vanguard V ยังสั่งกันได้นะครับ TD ยังเหลือทุกแบบนะครับผมแล้วก็ยังเหลือ BT02 อยู่นะครับยังสั่งกันได้นะครับนะสุดท้ายนี้นะครับฝากแฟนเพจด้วย VFT By TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราผมสวัสดีครับ